สวัสดีครับ เห็นบ่พี่น้องดอกคูณงามๆครับผม คูณดอกคูณ ครับดอกคูณตอนช่วงเย็นๆเนาะ สีเหลืองอลามงามครับผม ดอกคูณดอกคูณครับผม อันนี้จ้ามันซื้อดอกหยังพี่น้องเนี่ยเนาะ แต่มันเป็นไม้ประดับ แต่จะมันซื้อต้นไม้หยังดอกหยัง ดอกสีสวยงามนะครับเนาะ นี่พี่น้องเป็นทรงพุ่มสวยงามเนาะเป็นไม้ประดับ สีสวยงาม สีสีสีม่วงเนาะ ครับผม สวยงาม ต้นมันบ่ได้ดอกพี่น้องนี่เด้ ที่มันบ่ทันได้เป็นดอกมันเป็นทรงพุ่มสี เขียวๆแบบนี้เนาะ จักซื้อต้นไม้หยังผมบ่จักซื้อมัน ให้น้องเบิ่งเอาครับ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ำๆนะครับเนาะ ลมเย็นสบายนะพี่น้อง ใบไม้ติงบอบบอบ มื้อนี้อากาศดีอากาศเย็นครับผม พี่น้อง เบิ่งดอกคูณเบิ่งดอก อย่างเราผมบ่จักซื้อมันเนาะงามๆไปแล้วก็มาเบิ่งวิวธรรมชาติพี่น้อง ที่ธรรมชาติ สนามหญ้าเล็กๆในพื้นที่ ครับ เอาไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ